ผ้าไทยสนั่นโลก The Man Thailand รอบ Prelim ที่ Terminal 21 ตื่นตาตื่นใจแรงมาก ๆ ไปแล้วกับรอบอุ่นเครื่อง Preliminary ที่ลานกิจกรรม ระเบียงน้ำชั้น 2 ห้างดัง Terminal 21 พระราม 3 กับการประกวดหนุ่มหล่อทั่วไทยที่ 1 ของประเทศไทย The Man Thailand 2022 โดยมีคุณหนุ่ย อิทธิกรเจริญการ ประธานจัดงาน คุณนิว กฤติเดช ประชานุกูล ผู้ถือสิทธิ์การประกวด The Man Thailand 2022 พร้อมด้วยคุณน็อต กฤติน จิกิตศิลปิน ผู้อำนวยการกองประกวด The Man Thailand 2022 รอบ Lead the Way to the World หล่อแรงทิ่มตาแตกในชุดผ้าไทยสุดตะลึง พร้อมส่งออกในระดับโลก ตามต่อด้วยรอบชุดว่ายน้ำ ไม่เซ็กซี่เยอะแต่เร้าใจรุนแรงเวอร์ อวดกล้ามแน่นซิกแพคแบบฟินๆ จุกๆ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีจาก Terminal 21 พระราม 3 เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงาน พร้อมเปิดใจ มั่นใจศักยภาพของหนุ่มหล่อเวที The Man Thailand 2022 อีกด้วย
สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์กิ่งน้อยนะครับ ผู้จัดการส่วนงานกิจกรรม Terminal 21 ครับ ก็ Terminal 21 พระราม 3 นะครับ เป็นสาขาใหม่นะครับ เราก็เลยอยากดึงการประกวดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ อย่างเช่น The Man Thailand นะครับ มาจัดประกวดที่นี่นะครับผมดีใจนะครับที่การประกวดเนี่ยเลือกศูนย์การค้า Terminal 21 ของเรานะครับ ในการจัดการประกวดรอบ Preliminary ครั้งนี้นะครับผม ที่ Terminal 21 พระราม 3 นะครับ ของสาขาเราเนี่ย สาขาน้องใหม่ของเราเนี่ย เราเน้นในเรื่องของตัว Food Destination นะครับ เรามี Food Market นะครับ อยู่ที่ชั้นล่างชั้น LG นะครับผมกว่า 200 ร้านค้านะครับ แล้วก็เรายังมีนะครับร้านอาหารนะครับกว่าอีก 100 ร้านค้าที่ชั้น 1 2 3 นะครับผม ก็ขอให้น้องๆทั้ง 64 ท่านนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ คืนนี้ก็จะเป็นคืนของน้องๆครับ ขอบคุณครับ ฝาก Terminal 21 พระราม 3 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมสาขาใหม่เปิดแล้วนะครับผม Terminal 21 พระราม 3 ครับ ขอบคุณครับ